เซฮ่าย สบายดี อามมี้ ชาแนว สี่สี่เก้าเก้า สบายดี มื้อนี้บ่มีหยังหลายตื่นเช้ามาเกียมไปเวียกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราก็กำลังจะตื่น ตื่นแล้วก็ไปอาบน้ำในบัดนี้ตื่นอาบน้ำกะเกียมเด้อกะเกียมเฮ็ดของกิน มื้อนี้เราจะได้คั่วหมักถั่วใส่กับซี้นหมู คั่วหมักถั่วยั่วๆไป ออกมาน้ำลายแตกน้ำลายไหลเลย หม้อก็เต้นตึกตักตึกตักอยู่ปานคือสิคั่วบ่สุกจักเทื่อหม้อเต้น ไฟแสงสีเราก็อยู่หม้อแดงนี่แท้หม้อแดงประจำใจเฮ็ดอาหารยามเช้าทุกมื้อก่อนสิไปเฮ็ดเวียกนั่นเองเนาะ ตอนนี้คนไปคนมาปรุงเรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่งหม้อหุงข้าว อู้ น้ำปูมเราก็เกียมหุงข้าวพร้อมเด้อ มื้อนี้หุงข้าวเจ้าหอมหอมเกียมห่อไปเฮ็ดเวียก หลังจากเฮ็ดกินแล้วแล้วก็มาแต่งตัวใส่เสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตาแต้มคิ้วแต้มซบแต้มคางอยู่ปัดไปปัดไป อ่า สำหรับอามมี้เนาะจะใช้เวลาในการแต่งหน้านี่โดนโดนเด้อพี่น้องเด้อ โดนอีหลี อ่าเพิ่นก็หวีจัดทรงโซหัวล้านไปว่าซั้นซะ โซไปโซมา อุ๊ยหวีหลายว่าไล่แล้วแหละ อื้อพอแล้วเอามาทรงเก่านั่นแหละ แต่ว่าเฮ็ดให้มันเรียบซื่อๆสำหรับอามมี้จะสระหัวทุกมื้อ เออปัดบัดนี้เพิ่นว่าหน้ามันขาวหลายปานผีกระสือว่าซั้นปัดไปปัดมาปัดไปปัดอีกปัดเรื่อยๆเออถูถูฮุบฮุบแป้งก็เลยสิเหียนพี่น้อง แป้งก็เลยสิเหียนแล้วเด้อ่าไล่แล้วเพิ่นว่าเตรียมบัดนี้ขี่รถออกไปบัดนี้ ทางออกจากห้องก็มาลุกครุขระมาดูนุยะพี่น้องเอ้ย ทางก็ยากยากแท้ยากว่าพู้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวใต้เลี้ยวเหนือ ทางก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวใต้จั่งซี้แหละ ทางก็คันว่ายามฝนนี่ อุ้ยบ่อยากเว้าเรื่องจื้นเรื่องเมือกนี่สุดยอด เตรียมขี่ขึ้นค่อยเร่งเอาเร่งเอา มากับคู่หูคู่ใจนี่แหละบ่แม่นมากับไผดอก ฮอดทางเส้นใหญ่บัดนี้เร่งเอาเร่งเอาพี่น้องเอ้ย ย้านมาเวียกสายว่าซั้นซะเนาะ เพราะว่าสี่สิบปลายนาทีแล้วกลางวันรีวิวปากเซรถก็สิติดติดแหน่รถก็สิหลายหลายแหน่ แบบมันสิได้มาเวียกยามมื้อเช้า โอ้ ครูบาเพิ่นก็ขี่นำหน้าอย่างใหญ่เลยเพิ่นว่า มาฮอดวงเวียนวัดภูตอนนี้ก็มาฮอดใกล้บ่อนสิเฮ็ดเวียกแล้วใกล้ห้องการเราแล้ว กายวงเวียนมาหน่อยหนึ่ง กายหน้าพระเดชมา มุมลงโรงเรียนโพนไชเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับร้านเจคอมเนาะ เฮ็ดเวียกอยู่นี้ มุมลงโรงเรียนโพนไชเลย ตอนนี้ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว เรามาฮอดมุมโรงเรียนโพนไชเลี้ยวซ้ายมือเด้อพี่น้องเด้อ โอ้รถหลายพี่น้องเนาะรถติดคุมื้อมื้อนะ มาฮอดแล้วนี่ก็คือมุมโรงเรียนโพนไชร้านเจคอมเราเลยเด้อ มาเห็นเจคอมไปเจอจั่งซี้พี่น้องเด้ เจคอม ไอ ที เซอร์วิสทางนี้แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกอยู่นี้ หลังจากแล้วเกียมข้ามทางแล้วบัดนี้ ข้ามทางเนาะก็มีตำรวจเพิ่นก็ อ่า ลัดให้เราข้ามไปข้ามมาโบกรถว่าซั้นซะมาฮอดแล้วก็สแกนนิ้วบันทึกสำเร็จค่ะเพิ่นก็ว่าเข้าเวียกแปดโมงสี่สิบแปดนาทีพี่น้อง โอ้ เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีขอโทษบ่แม่นแปดโมงเนาะ เข้าเวียกแปดโมงตรงสำหรับผู้ค้านามาแต่ก็ เกียมอนามัยแล้วบัดนี้ปัดปัดไปกวาดไปกวาดไปปัด มาถูถูอยู่ในปัดยกโต๊ะยกตั่ง อนามัยแบบนี้ทุกมื้อพี่น้องเอ้ยอากาศก็หนาวหนาวแหน่บรรยากาศก็ดี ปัดปัดฝ่ายปัดก็ปัดฝ่ายถูก็ถูสิแม่นเนาะบัดนี้หลังจากนั้นแล้วเราก็มาเกียมเด้อบัดนี้พี่น้อง เกียมเปิดคอมเปิดอิหยังคักแน่เด้อบัดนี้ เปิดคอมนี่หน้าเวียกเราประมาณนี้แหละพี่น้อง เข้าเบิ่งว่าแอป เข้าเช็กเข้ารายงานยอดขายแต่ละมื้อ เข้าเช็กสินค้าว่าตัวใดขาดตัวใด ยังเราก็สั่งไปเนาะ ตัวใดบ่มีเราก็สั่งตัวใดขาด เราก็สั่งมาตัวใดมีเราก็บ่ได้สั่งจั่งซั้นนะเช็กสินค้า ว่ามีเครื่องในร้านบ่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ฝากติดตามอามมี่ ชาแนล เด้อพี่น้องเด้อบ่มีหยังหลายเวียกแต่ละมื้อมีประมาณนี้ก็เกียมตอบแชตลูกค้าแต่ละมื้อเนาะลูกค้าเนาะ ก็สบายดีเด้อพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อเข้ามาซื้อได้เด้ออยู่ร้านมาอุดหนุนได้โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์สินค้ามีครบทุกอย่างเด้อจ้านะจ๊ะนะจ๊ะมีครบเบิดเลยเด้อเข้ามาอุดหนุนได้เด้ออยู่ร้านเจคอมพี่น้อง ฝากติดตามเด้ออามมี่ ชาแนล สี่สี่เก้าเก้า สบายดี.